พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะปูเลิกงานแล้วเหรอ
เลิกแล้วพี่ไม่ไหววันนี้จะกลับไปพักแล้วหนูเหนื่อยมากเลยวันนี้ไปแล้วนะ
ค่ะโชคดีจ้ะ
ค่ะ
Excuse me. ไก่ตัวใช่ไหม
ฮะอะไรนะ
ไก่ตัวหรือเปล่า
ฮะอะไรนะ
ไก่ตัวหรือเปล่า
ฮะไอ้ฝรั่งลามกฉันไม่ได้เป็นผู้หญิงอย่างว่านะเว้ย
Stop stop stop
ทำไม
Stop ฉันต้องการจะสเตเลอร์ฉันต้องการจะสเตเลอร์ฉันต้องการจะสเตเลอร์
อ้าวแล้วก็ไม่บอก ขอโทษนะ ขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
It's okay, never mind. คุณช่วยพาผมไปที่นี่ได้ไหมครับ
โอเคแต่รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน ไปกันหรือยังคะ
สวยจริงๆ
สวยไม่ใช่สวยไปจะพาไปลงเรือ
Ready? And 1, 2, 3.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  Oh god, nice. Okay. What's that?
แอ๊บแบ๊วไง ลองทำดูสิ นะ
About.
ทำนี้ ทำ three ชูสองนิ้ว one two three ยกขาด้วยอย่างนี้ one two three นี้แบบนี้
Okay.
one two three
เจอเธอเมื่อไรยังไม่กล้าสบตาหากเธอมองกลับมาแล้วจะทำอย่างไรเจอเธอมากี่ทีมีอาการประมาณว่าเขินทุกทีเรื่อยไป ตาเริ่มจะลอยใจละละละลายแบบนั้นอายไปก็ไปไม่เป็นแหละอาการอย่างนี้กลัวว่าเธอจะเห็นว่าฉันเป็นได้มากมายแอบแวว เมื่อเจอเธอแล้วใจมันเริ่มวิ่งตามันบลิง ก็เก็บอาการไว้ไม่อยู่ไม่ตั้งใจแอ๊บแบ๊วแต่เจอเธอแล้วมันมีต้องเป็นตาแบ๊วทุกทีที่เป็นแบบนี้เพราะเธอเพราะเธอไม่ตั้งใจแอ๊บแบ๊วแต่เจอเธอแล้วฉันเผลอก็มีอาการเบลอเบลอก็เป็นต้องเบลอแบ๊วไปทุกทีรักใคร
อารมณ์เสียหน้าตา
พรุ่งนี้ป้าผมมานั่งเรือเที่ยวอีกได้ไหม
Yes.
แล้วสอนผมทำท่า Ab-Baew อีกนะ
โอเค